สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมลงคลิปนี้ตอนเวลาสามทุ่มครึ่งนะคะมีของฟรีมาใหม่จาก map Amazon นะคะซึ่งเขาแจก สองหมื่น ชิ้นค่ะนั่นก็คือเกาะอวกาศนะคะน้องๆบอกเลยว่าเท่มากๆนะคะเข้า map ไปก็ได้ของฟรีชิ้นนี้แล้วค่ะแต่กดรับตรงไหนต้องดูคลิปนี้จบนะพี่แป้งชมมีคำถามให้กับน้องๆนะพี่แป้งชมอยากรู้ว่าน้องๆเนี่ยตื่นกันประมาณกี่โมงคะเพราะหากมีของฟรีมาในตอนเช้าพี่แป้งชมจะได้ลงสอนถูกนะคะเพราะบางทีมันจะมีของในช่วงเช้าด้วยนั่นเองนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะถ้าพร้อมที่จะรับของฟรีชิ้นนี้แล้วไปดูกันเลยค่ะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะซึ่งบอกเลยว่า map แบบนี้น้องๆบัญชี Roblox ต้องอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปนะคะหากน้องๆไม่ถึงเนี่ยน้องๆไม่สามารถเข้าไปเล่นใน map นี้ได้เด้อและเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องกดเคลมตรงนี้ไปได้เลยนะคะจากนั้นเนี่ยให้น้องปิดหน้าต่างนี้แล้วน้องๆหันมานะคะจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ตรงนี้น้องเดินเข้าไปในต้นไม้ใหญ่ตรงนี้ได้เลยน้องๆจะเห็นว่ามีของฟรีตรงนี้อยู่แล้วจะมีบอกนะคะน้องๆว่าตอนนี้เนี่ยเหลือของฟรีกี่ชิ้นแล้วนั่นเองนะคะจากนั้นให้น้องกระโดดเข้าไปด้านในได้เลยค่ะเพราะหากไม่กระโดดเข้าไปจะกดเคไม่ได้จากนั้นกด E ได้เลยนะคะแล้วของฟรีจะขึ้นมา item ศูนย์ Robux ให้น้องๆรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะใครที่ได้รับของฟรีชิ้นนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์แป้งชมเยอะๆแล้วคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าได้ของฟรีชิ้นนี้แล้ว